ฮะแล้วก็ สวัสดีทุกคน เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า คุณเคยหรือเปล่า My Singing Monsters ไม่อย่าเปิดนะ อย่าเปิดเด้อ ไม่ต้องว่า ไม่เปิดเพลงดีกว่าไหม แล้วเราก็แล้วผมก็เตรียมปากกามา แล้วอันนี้คือโฆษณาทุกคน แล้วไม่ต้องสนใจมันเลย ขอเล่นหนึ่งฮ่าไงดี มีที่ตั้งปะนะแม่ แม่มีที่ตั้งไหม แป๊บหนึ่งนะทุกคน หมายถึงที่ตั้งแบบเนี้ย เอิ่มทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะแบบนี้คงดีคงดีดีดี มันต้องมีที่วางอ่ะ ผมตั้งเพลงนี้ชื่อว่า Tour Island <laughs> แม่ขอที่วางหน่อย ขอขอหาที่วางก่อนนะครับ
แม่ว่าออกก่อนหาที่วางก่อนแล้วก่อนยังไง ออกก่อนอ่ะ
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ววางไว้ตรงนี้ดีกว่า ถือไว้ดีกว่า แล้วตังผมมีหมื่น ผมว่าใช้มือดีกว่าง่ายดี ทุกคนดู นี่คือสิ่งที่ผมมี ผม ดูดู นี่นี่นี่แพ้แพ้แพ้กรอบแสน เราจะเข้าไปเลย แล้วด้านผมเอง เอ๊ะนี่มันอะไรอ่ะ ดูดูดูอัปเกรด เมื่อไหร่ โอ้ยได้ว่าตะวันเจ้าชับละ ของตรงนี้น่าจะเหมาะนะ คนอื่นดีกว่า เอิ่ม เช็คถูกเลยเรียบร้อย เก็บเงินก่อนโอ้ได้ได้ทีละเป็นเป็นพันเป็นร้อยอ่ะ โอ้เห็นไหม นี่นี่นี่ทุกคนดู เลยทรัค กดเลยมองไม่เห็นเลย เอ้ยออกไหนเนี่ยโอ้ยมองไม่เห็น โอเคนี่คือ โอโตพุส โอเคปัญหาก็คือ แปด <laughs> ปัญหา ก็คือละ ขอไปกินมะโอ้ยขอไปปีนมะม่วงกันนะครับ <laughs> เออ ดู ก็ดูนี่ ตอนนี้ที่อย่างเดียวเลยอ่ะ อันที่แบบเรืองแสงอ่ะ ดูนี่นะ แบบร้องที่อย่างเดียวอ่ะ เราจะไปจะทำเบเกอรี่กัน นี่เล่นนี่กัน โอ้มองไม่เห็น นี่ทุกคน ตัวดูราคา นี่คือนี่คือพิซซ่าราคาเจ็ดหมื่นห้า และตังค์ผมมี สามหมื่นแปด <laughs> ฮ่าเอาไงดี จะซื้ออะไรดีสามหมื่นเนี่ยไม่ซื้อไอศครีมดีกว่า ตัวนัดก็ดี ห้าพันมาเรียบร้อย ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงโอเคทุกคน เราว่าลองไปดูเกาะอื่นดีกว่า ผมมองไม่เห็นอะ โอ๊ย เนี่ยเกาะโคเกาะโคไปกัน อาจจะมองไม่เห็นเนี่ย โอเคนี่ นี่ไม่แค่โฆษณาไม่ต้องไปสนใจมัน คือ โอ้เก้าสิบหกไอตัวนี้ เก้าสิบหก ห้าสิบแปด เจ็ดร้อยกว่า โอ้ เวลาเปิดไข่แล้ว นี่ เรียบร้อย ตัวคอมมอน เรียบร้อย <laughs> เย่ อุ้ยมันมีหัวใจด้วย อู้ดูดีมาก กินข้าวหน่อย ข้าวรถ โอ้เดวห้าแล้ว โอเคอาหารหมดเท่าไหร่ใส่พอ ตัวดูทุกคนดู อู้เด็ดดับพัน โอ้ยเนี่ย เฮ้อ X เอ็ก พี เราเท่าไหร่ เก้าหมื่นทับแสนห้า ตัว ออกก่อน กลับไปแอร์ก่อน แอร์ดูสนุกดี ดูวะปาดูวะ <laughs> ไอตัวเนี้ย ไอตัวจัมเมอร์เนี่ยที่ผมเก็บที่ผมเก็บเหรียญอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเจ็ดสิบสอง <laughs> ปาดูวะ เรียบร้อย <laughs> แค่แหละ นี่คือกรอบต่อไปของเรา เฟน งั้นเราไปเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ แล้วก็ กลับมาฟังอีกก่อนนี้แล้วกันโอ้ดี ทัวร์อิสแลนด์ มา นี่ดู ตั้งแต่แปดนาทีเรามาดูนี้ นี่ เราจะไปแรงสิบนะ มาดู ใครคุ้นเพลงนี้บ้าง ใครคุ้นเพลงนี้ ไปต่อ ใครคุ้นเพลงนี้ด้วย เฮ้อ ไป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  เฮ้ยดูดี เพลงที่สิบสอง คนที่สิบสามจะเป็นยังไงไปดูกัน ใครคุ้น แล้วใครอยากคุ้นเพลงนี้บ้าง ไปดูดีมาก ไปต่อไปต่อแล้วกัน ไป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 ได้แล้ว เราดูชื่อเพลง โอ้ย มันมี skin ด้วย น่าจะเป็นเพลงแก๊สแก๊สแก๊สอะ นี่ซับเวนซับเวอร์ทุกคน ใครเคยเล่นบ้าง ผมเคยเล่น ดูขนาด monster ดิ โอ้โห มันทำเป็นตัวใหญ่ได้ มันต้องใช้เพชรด้วยนะเพราะมันมีศูนย์ ใครคุ้นเพลง วากาวากะ ใครคุ้นเพลงนี้อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ ใครคุ้นก็เม้นมาได้เลยนะวากาวากะ งั้นคลิปนี้ขอกลับสวัสดี กลับไป แล้วก็ กลับสวัสดี แล้วก็บายแล้วก็ กลับสวัสดีกลับบ๊ายบายด้วยด้วยเพลงนี้นะทุกคน โหลดได้เลยนะโหลดฟรีไม่ต้องใช้เงิน บ๊ายบาย ไปกันเด้อ